สวิตชิ่ง หนึ่ง ยู ครับ ขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองนะครับ ขับ สิบสอง นิ้วข้างละสี่ ตัวนี้แท่น หนึ่ง ยู สิบสอง นิ้วนะครับ เปิดสวิตช์ on เดี๋ยวจะ test เสียงก่อนนะครับ ตัวนี้ต่อ channel ขวามือนะครับ เออ ดังปกตินะครับ ไม่จีไม่ฮัมนะครับ อันนี้ข้างขวานะครับย้ายมาข้างซ้าย เดี๋ยว test เสียงเสร็จแล้วก็จะ test กำลังงาน ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ว่าสัญญาณลูกคลื่นปกติหรือเปล่า ถ้าสัญญาณลูกคลื่นปกติก็ส่งงานได้ครับ อ่ะ มาเร่งสัญญาณข้างซ้าย
ไม่รู้สักวัน ใจคนไม่เหมือนกันเธอคิดถึงฉันบ้างไหมแล้วคนดีจากกันไป แสนไกล มัน
โอเค เดี๋ยวมา test กำลังงาน ไอ เอ็ม เอฟ อีกทีนะครับ จัดไปครับ กำลังงาน ไอ เอ็ม เอฟ ครับ ตัวนี้ต่อข้างซ้ายไว้นะครับ โหลด แปด โอห์มครับ ต่อกับ dummy load แล้วก็ scope จับสัญญาณลูกคลื่น หนึ่ง เค เอ่อ มิเตอร์ฟุกจับเอาแรงแรงดัน output นะครับ อ่า มาเร่งสัญญาณปึ๊บ อันนี้ข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายดันไปเลยคลิปที่ประมาณ เจ็ดสิบ โวลต์นะครับ เจ็ดสิบ กว่าๆนะครับ เจ็ดสิบสาม ไฟหน้าเครื่องก็ยังไม่ peak นะครับ peak ก็น่าจะประมาณ แปดสิบ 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 peak peak แล้ว peak ที่ แปดสิบ อันนี้ ข้างซ้าย โอเค ย้ายมาข้างขวา อืม เรามีโหลด เรามีโหลดมีกลิ่นแล้ว แรงเหมือนกันนะเนี่ย เอาทำไมไม่เข้า Speakon ไม่เข้า โอเค MOSFET ยังไม่ร้อนนะครับ ยังไม่ร้อน มาข้างขวา ปึ๊บ รูปคลื่นสัญญาณ โอ้ ดันไป เจ็ดสิบกว่าโวลต์นะครับ แรงๆเลย โอเค สิบแปดข้างละสองดอกเน้นๆครับ หนึ่ง ยู switching นะครับ จัดไปครับ